ให้มันเป็นเส้นทางเป็นจุดลัดจุด shortcut สู่จากพื้นที่ท่า รถไฟฟ้าใต้ดินสู่พื้นที่ท่าเรือค่ะ พื้นที่ตรงนี้อาจจะมีการเสนอให้ขยายถนนเพื่อให้เกิดหนึ่งก็คือเหมือนกับเกิดกิจกรรมการใช้งานพื้นที่ที่มากยิ่งขึ้นรองรับกับโอกาสที่มันจะเป็น จุดผ่านของ ทั้งสองจุดอะค่ะ
อาจจะ guideline พวกร้านค้าก็แบบควรจะมีแบบชายคาประมาณนี้นะ
อาจจะมีแนวกำหนดแนวเส้นร้านค้าไม่ให้แบบวางเหลื่อมล้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะว่ารูปแบบของแบบเรื่องสีสันหรืออะไรเราก็อาจจะแบบให้เป็นไปตามที่ชุมชนเป็นเพราะมันจะได้คงความหลากหลายของความเป็นชุมชนไว้อยู่อะค่ะ สำหรับ phasing ก็คือแผน ค่ะของการพัฒนาคือเราก็จะเริ่มพัฒนาตรงพื้นที่ของ
คือจะมีการแบ่งออกมาเป็นช่วงระยะ 5 ปี 10 ปี แล้วก็ 15 ปีนะคะ ในช่วงระยะแรกเนี่ยเราอาจจะเริ่มจากการพัฒนาพื้นที่ที่เป็น มีโอกาสในการพัฒนาแล้วก็ได้ง่ายมากกว่าแล้วค่อยเหมือนกับ เข้าไปพื้นที่ทางด้านในค่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันมีลักษณะของการพัฒนาหรือว่าแนวโน้มของโอกาสที่จะเกิดการพัฒนายังไงบ้าง
ค่ะอย่างพื้นที่ตรง MRT ก็จะเป็นกับต่อเนื่องกับเกาะดูกันอาจจะเป็นพื้นที่แรกที่จะ มีการพัฒนาขึ้นก่อนเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ เหมือนจะเป็น จุดสำคัญที่ต้องถูกพื้นที่
ในแผนก็คือว่ารถไฟฟ้าจะมาในอีก 10 ปีข้างหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าเรามองว่าโอกาสที่จะเกิดการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราก็ผลักเข้าไปในพื้นที่ด้านใน อย่างเช่นในพื้นที่ที่เป็นเฟส 3ก็คือ 15 ปีเนี่ยก็คือเมื่อเกิดการพัฒนาจากพื้นที่ขอบนอกมีการใช้งานและก็การเข้าถึงของกิจกรรม แล้วก็คนจากนอกพื้นที่มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็คือว่าเราก็จะเชื่อมโยงกิจกรรมการค้าเนี่ยเข้ากับพื้นที่มรดกวัฒนธรรม ก็คือว่าที่ปัจจุบันเนี่ยบางพื้นที่เนี่ย เข้าถึงยากแล้วก็เสื่อมโทรมบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อาจจะมีการปรับปรุงบางจุดอย่างเช่นตรงที่เป็นโรงเรือแหลมทองค่ะเมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะตรงนี้อาจจะพัฒนาไปหรือจะเป็นเกสต์เฮาส์หรือเป็น boutique hotel สำหรับนักท่องเที่ยวค่ะซึ่งตรงนี้ก็อาจจะมีการคุยกับเจ้าของที่ว่าให้ความคิดเห็นยังไงแต่คือในความคิดเห็นของพวกเราคิดว่ามันมีศักยภาพที่จะพัฒนาถึงจุดนั้นได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น section ริมน้ำค่ะเมื่อมองจากแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเห็นว่าพื้นที่ตรงริมน้ำมีการเปิด เราก็มีการเพิ่มกิจกรรมมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นตรงโซนน้ำเส้นสีซึ่งตรงนี้จะมีการเปิดอาคารแล้วก็ ปรับปรุงรูปด้านอาคารเป็นย่านกินดื่มเป็นอาจจะเป็น ร้านเครื่องดื่มร้านน้ำชาสมุนไพรจีน
ที่อาจจะยังคงกลิ่นอายของกิจกรรมเดิมไว้บ้างอะไรเงี้ย
อะไร แล้วก็เป็นสวนริมน้ำที่จะพัฒนาให้เชื่อมต่อกับ โรงเกลือค่ะ อาจจะมีการเก็บ ไปที่จะเป็น โรงแรมเป็นเกสต์เฮาส์ในอนาคตแล้วก็ค่ะเราก็จะเห็นว่าสถาน
ข้อจำกัดข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งที่รูปแบบสุดท้าย ตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครสิทธิ์เนี้ยเนื้อที่อยู่เคยบอกในการประชุมคราวที่แล้วแล้ว ว่าตั้งแต่ โรงเกลือ จนถึงกวนอูเนี่ยตอนนี้มีบ้านลุกล้ำอยู่ หลังสองหลังฟ้อง10 ปีก็ไม่เสร็จ นะครับ ควรจะทำทางเดินไม่ได้แน่นอน อันนี้น่าจะปรับไปได้ อนาคตไม่แน่แต่ ใน15 ปีนี้ฟ้องบ้านหลังนี้เสร็จไม่ทันแน่ซึ่งบอกไปแล้วทาง สำนักเองก็ยังเป็นปัญญาอยู่มีเงินก็ยังทำไม่ได้ นะครับ ก็น่าจะแต่ก็มีน่าจะหาแนวทางอื่นที่มาทำนะครับส่วนในภาพรวมก็ขอบคุณด้วยความจริงใจนะครับขอบคุณท่านขอบคุณครับ
เชิญคุณสมบูรณ์ ครับพอดีเป็นเจ้าของพื้นที่นะฮะ เมื่อกี้น้องอธิบายและที่ดูรูปตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าน้องอธิบายผิดว่าเป็นเส้นทางกวนอูจริงๆไม่ใช่นะฮะตอนนี้จะผ่าน บำรุงวิชาออกไปเลิกสินเก่าแล้วก็ออกไปชุมชนซอยข้างหน้าสะพานยาวก็คือเส้นที่อยู่ทางด้านหลังนี้ต่อเข้าไปนะฮะจะมีปัญหาตรงที่ว่าตรงนี้เอง นะว่าตรงนี้มันบีบแค่เพราะว่า ชาวบ้านเขาต่อบ้านออกมา คือเดิมทีบ้านสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีชานบ้าน ทีนี้ ขออภัยนะครับผอ.ครับคือเขาก็ต่อออกมาตามความอำเภอใจเขา ทางก็จะบีบแคบลงซึ่งชุมชนเองพยายามจะสื่อกับชาวบ้านบอกว่าการที่คุณต่อมาเนี้ย การที่เราจะป้องกันอัคคีภัยหรือการที่เราจะมี สภาพ ท้องถิ่นสภาพแวดล้อมที่ดีเนี่ยอากาศถ่ายเทแล้วก็ จะสูญหายไป ตรงนี้ก็คงต้องฝากเขตมาดูแล้วตรงนี้ก็มีอยู่แนวนึงก็ว่า จะมีการที่สำรวจจะ วางท่อระบายน้ำใหม่ เพราะระบบตั้งแต่6 ปีที่ผ่านมาผมแก้ไขปัญหาน้ำเนี่ย ท่อระบายน้ำรวมจะมาสุดที่ปลายทางตรงนี้แล้วจากนี้จะเหลือท่อ40ซึ่งเป็นท่อเล็กมาก นะฮะจะไม่สามารถรองรับกับพื้นที่ทั้งหมด ตรงนี้ทางเขตโดยโยธาก็มาสำรวจไปแล้ว โอกาสเป็นไปได้ นะฮะเมื่อกี้พอดีน้องชี้จุดผิด ท่านผอ.ก็เลยไปมองที่ริมน้ำก็เลยไปติดที่บ้านเสียเสิร์ชนี่ ไปติดที่บ้านหลังนี้นะฮะเหมือนสื่อผิดจุด จุดนี้คืออยู่ทางนี้นะฮะก็อาจจะบอกว่าขอชาวบ้านช่วยเสียพื้นที่ แล้วก็ทางเขตก็ต้องมีงบที่จะมาวางท่อระบายน้ำอยู่แล้วก็ถือโอกาสพัฒนาพื้นที่ไป เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่น้องบอกว่า MRT เกิดขึ้นแล้วจะเดินไปสู่เดินทะแยงนะที่น้องว่าเนี่ยจะเป็นลักษณะเดินทะแยงผ่าชุมชนเพื่อไปสู่ท่าเรือท่าดินแดง ก็จะผ่านจุดนี้ นะฮะส่วนจุดโรงเกลือเนี่ยมันจะมาแยกอยู่ตรงสามแยกทางนี้ เราเดินจากสมเด็จย่ามาแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าโรงเกลือ ตรงนั้นก็จะมีจุดลักษณะคอคอดเหมือนกัน ซึ่งเขตก็ไปดูแล้ว นะฮะจุดตรงนี้เป็นไปได้แล้วก็พัฒนาได้เลย นะครับเมื่อกี้สื่อผิดเขตก็เลยบอก15 ปีตรงนี้ไม่จบ นะฮะ ในจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งที่ผมสงสัยน้อง คือว่า ไม่ใช่ ตรงนี้ฮะ นะฮะคือ บ้านเสียเสิร์อยู่ตรงนี้นะฮะที่เป็นปัญหาอยู่ ไม่เอ่ยถึงเขาแล้วล่ะ เอาว่าตรงนี้เดินผ่านชุมชนได้แน่นอนแหละนะฮะประเด็นที่สองคือที่น้องบอกว่า จะสร้าง อาคารใหม่ตรงนี้ เนี่ย ผมถามเลยว่างบประมาณใช้เยอะเนาะ สองใช้พื้นที่สูง ตรงนี้เป็นเกาะรัตนโกสินทร์การใช้พื้นที่สูงจะได้หรือเปล่าตรงนี้ต้องคิดอีกทีหนึ่ง นะครับ ครับผม เป็นพื้นที่ว่างอยู่ครับผม ฮะ ฮะ ที่เป็นที่ว่างอยู่
ใช่ค่ะตรงนี้แล้วก็กรรมสิทธิ์แปลงที่ดินจะเป็นแปลงขนาด
ไม่เป็นที่ว่างอยู่ เป็นแปลงขนาดใหญ่ให้เช่า200,000 ต่อเดือน
ค่ะแต่ว่าตรงที่เป็น บ้านไม้เก่าก็คือจะเหลือไว้เป็นคลอง
ฮะ ครับครับ ครับ ประเด็นที่สามที่จะสื่อกันต่อก็คือว่า ด้านโกดังเส้นกี่นะฮะโกดังเส้นกี่ พี่อยากบอกน้องว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นอาชีพดั้งเดิมของเขามานมนาน ประการสำคัญคือเขายังใช้อยู่มันต่างกับโรงเกลือ โรงเกลือเขายุติกิจการแล้วแต่อันนี้กิจการเขายังมีอยู่ นะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้าไปพัฒนาตรงนี้ผมบอกได้เลยว่ายากมาก นะฮะแล้วก็ณวันนี้เนี่ยหลังจากที่เขา ฟ้องร้องอะไรกันเรียบร้อยเขาแบ่งเนี่ยเจ้าของก็หลากหลายมาก นะแล้วธุรกิจเขายังเดินอยู่ตรงนี้น้องจะทำได้ยากอันนี้อาจจะต้องประสานเขตว่าขอว่าพัฒนาเรื่องของสาธารณูปโภคถนน ระบบระบายน้ำและตรงนี้พัฒนาเป็นลักษณะแหล่งเรียนรู้ นะว่าตรงนี้มันเป็น ของป่า นะเป็นทางเกษตร ในดั้งเดิม นะฮะ ส่วนพื้นที่ริมน้ำ ให้น้องเต็มร้อยเลย นะฮะ แล้วก็ตรงนี้โอกาสเกิดสูงมาก ถ้าเราเห็นว่าตึกริมน้ำที่สร้างที่ถ่ายหนัง007เนี่ยเจมส์บอนด์เนี่ย หรือโกโบริเนี่ยตึกข้างหน้าเนี่ยนะโกโบริมาตายอยู่ใกล้ๆนี่แหละนะฮะ ตรงนี้เจ้าของก็ติดป้ายขายอยู่ เขาติดปัญหาตรงที่ว่า ทางเข้าเต่งกี่มีปัญหาถ้าทางเข้าเต่งกี่ไม่มีปัญหาเขาจะทำเป็นเกสต์เฮาส์อย่างนี้น้องว่า นะฮะทีนี้พื้นที่ด้านข้างเราหายไปอยู่จุดหนึ่งก็คือพื้นที่หน้ามัสยิดเซฟี เป็นที่รกร้างนะฮะตรงนี้เนี่ยชุมชนเองก็วางแผนไว้นานแล้วว่าเราจะสร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้ ถัดจากตรงนั้นไปเนี่ยจะมีสวนหย่อม นะฮะซึ่งเดิมทีก็เป็นพื้นที่สีแดง ชุมชนก็ผลักดันจนทั้งมาเป็นสวนหย่อมได้ ตรงนี้เห็นด้วยกับน้องที่ว่าทำตรงนี้ออกมาแล้ว สามารถเดินมาสู่ท่าเรือได้ประเด็นสำคัญอยู่พี่ไม่ได้มองที่จุดตรงนี้พี่มองประเด็นสำคัญตรงที่ว่า ทางจะออกท่าเรือ มันจะต้องมาผ่านตึก ที่ส่วนบุคคล นะฮะตรงนี้ต้องขอเขตแล้วว่าเขตต้องช่วยประสานเพื่อจะขอทางเดินผ่าน ถ้าเป็นอย่างนี้ได้ปั๊บ โมเดลที่น้องกำหนดมาเนี่ย smooth เลย